ประเทศไทยเนี่ยโดยภูมิภาคของประเทศแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่บางทีมีฝนตกหนักมากในบางปี หรือว่าแล้งมากในบางปี ฝนเนี่ยบางทีไม่ได้ตกทั่วทุกพื้นที่ บางครั้งตกท้ายเขื่อนแล้วก็กักเก็บน้ำไม่ได้ หรือว่าอาจจะมีปริมาณน้ำที่น้อยมากที่เราเก็บได้ มันก็ทำให้ใช้ไม่พอ เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ พื้นที่เราก็ต้องมีการสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำหรือว่าฝายเพิ่มมากขึ้น ท่านรองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะ ก็ได้มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน และสั่งการผ่านมาทางสทนช.ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ของเราเนี่ยได้เร่งดำเนินการและกำชับให้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างมั่นคงยั่งยืนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ การพัฒนาแหล่งน้ำมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ แต่ก็เป็นการพัฒนาแหล่งน้ำในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันออกไป การพัฒนาแหล่งน้ำในด้านสิ่งก่อสร้างมีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็ก เขื่อนอ่างเก็บน้ำหรือว่าฝายเนี่ยมองภาพรวมง่ายๆก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่จะสามารถรองรับน้ำฝน เก็บกักน้ำและยังพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่นั้นๆได้ด้วยนะคะฝายเนี่ยเป็นการเก็บน้ำหรือทดน้ำในพื้นที่ลำน้ำสาขาเล็กๆที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดน้ำขังในพื้นที่หรือไม่ให้ขาดแคลนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราจะสร้างเขื่อนหรือสร้างอ่างเก็บน้ำสักที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยมีระยะเวลาของมัน ไม่ว่าตั้งแต่การเตรียมความพร้อมในการศึกษาวางโครงการ ก่อนที่เราจะต้องสร้างเขื่อนเนี่ยเราจะต้องมีการสำรวจสภาพสิ่งแวดล้อม สภาพเศรษฐกิจและสังคมแถวนั้นด้วย ในระยะเวลาตรงนี้อาจจะกินเวลาไปถึง 2-5 ปี กว่าที่เราจะต้องหาพื้นที่ลักษณะโครงการในแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันไป เขาต้องมีกฎหมายหรือว่าระบบระเบียบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราต้องร่วมกันปรึกษาหารือกว่าที่จะได้เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำมาสักหนึ่งที่เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยสทนช.เราร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า 40 หน่วยงาน เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำในพื้นที่แหล่งชุมชน แหล่งเศรษฐกิจ และแหล่งการท่องเที่ยว โดยที่พื้นที่ที่เราได้ร่วมทำไปแล้วเนี่ยมีหลายร้อยโครงการเลย โดยที่เราก็จะแบ่งไปตามละภูมิภาค เพราะแต่ละพื้นที่เนี่ยแน่นอนว่าแหล่งเก็บน้ำก็จะไม่เหมือนกัน อย่างภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานหรือภาคใต้เนี่ยแหล่งน้ำไม่ได้เหมือนกันทุกที่ค่ะ รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นอย่างมากในการพัฒนาหรือการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เนี่ยสทนช.ได้ทำกฎหมายน้ำหรือพรบทรัพยากรน้ำที่จะช่วยทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยการเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำที่จะเล็งเห็นถึงปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของประชาชนในพื้นที่ที่จะเสนอโครงการหรือแผนงานขึ้นมาผ่านคณะอนุกรรมการจังหวัดผ่านมาทางลุ่มน้ำจนมาถึงคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เพื่อที่ทุกคนจะได้แก้ปัญหาอย่างตรงจุด และประชาชนเองเนี่ยก็จะได้รับการแก้ปัญหาและความต้องการที่แท้จริงจากพื้นที่ของท่านเองค่ะ ท่านรองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะ ก็ได้มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน และสั่งการผ่านมาทางสทนช.ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ของเราเนี่ยได้เร่งดำเนินการในโครงการที่ได้พูดไปแล้วให้แล้วเสร็จและกำชับให้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างมั่นคงยั่งยืนทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยที่มีการออกประกาศแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งนะคะภัยต่างๆ ซึ่งท่านก็มีความเป็นห่วงในทุกๆพื้นที่ทั้งนี้นะคะ ในตัวแทนของสทนช.เนี่ยก็อยากให้ประชาชนมีความมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำของประเทศของเรานะคะ โดยมีสทนช.เป็นหน่วยงานกลางที่จะบูรณาการด้านน้ำในทุกๆหน่วยงาน และในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะน้ำท่วมน้ำแล้ง ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งค่ะ